สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะทางกรมศิลปากรปรับปรุงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครั้งสำคัญในรอบ สี่สิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยา เมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นายประทีปเพ็งตะโก อธิบดีกรมศิลปากรได้กล่าวว่า นับตั้งแต่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยา เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยังไม่เคยมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทำให้สภาพปัจจุบันชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ประกอบกับลักษณะทางกายภาพของเมืองไชยาเปลี่ยนไปจากเดิม มีการปรับพื้นที่ขยายถนนด้านหน้า ทำให้พื้นที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยา มีสภาพเป็นที่ลุ่ม น้ำท่วมขังเป็นประจำเกือบทุกปี ส่งผลกระทบต่อโบราณวัตถุที่จัดแสดง และตัวอาคารพิพิธภัณฑ์เป็นอย่างมาก จึงได้มอบหมายให้สำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครศรีธรรมราช ศึกษาและจัดทำโครงการปรับปรุงพัฒนาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยา ระยะเวลา สาม ปี ระหว่างปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยงบประมาณทั้งสิ้น แปดสิบ ล้านบาท โดยมีเป้าหมายสำคัญคือจะดำเนินการซ่อมปรับปรุงพัฒนาอาคารหลังเดิม และสร้างอาคารจัดแสดงเพิ่มหนึ่งหลัง พัฒนาการจัดแสดงนิทรรศการภายใน รวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับพื้นที่ใช้สอยส่วนต่างๆ ตามมาตรฐานพิพิธภัณฑ์ในระดับสากล สร้างความภาคภูมิใจแก่คนในชาติ และเป็นแหล่งศึกษามรดกวัฒนธรรมที่สำคัญของนักเรียนนักศึกษาและประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่อไป โดยการจัดแสดงนิทรรศการนอกจากจะจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุและข้อมูลทางวิชาการ ที่แสดงถึงพัฒนาการทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะในช่วงสมัยศรีวิชัย ที่ปรากฏหลักฐานว่าเมืองไชยานั้นมีบทบาทสำคัญ ในฐานะศูนย์กลางทางศาสนาและการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัยแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่กรมศิลปากรได้ให้ความสำคัญ และจะเพิ่มเติมในการจัดแสดงครั้งนี้ คือเรื่องราวเกี่ยวกับท่านพุทธทาสที่มีคุณูปการต่องานโบราณคดีและการอนุรักษ์มรดกศิลปะวัฒนธรรม ในฐานะผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยาเป็นท่านแรกอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะระหว่างดำเนินการปรับปรุงและก่อสร้างอาคารหลังใหม่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยายังคงเปิดให้บริการผู้เข้าชมในอาคารจัดแสดงหลังที่หนึ่งได้ตามปกติโดยงดเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมการเข้าชมค่ะ